อันนี้คือเราราดสารหมดน้ำไปสองถังแล้วนะทุกคน เราราดสารหมดน้ำไปสองถังนะคะทุกคน นี่เรากำลังจะไปเติมน้ำนะคะ ดูคนขับรถให้เราซะก่อน ดูคนขับรถให้เราซะก่อน อ่ะ นี่เลย นี่นะคะทุกคน ไม่ง่ายนะคะทุกคน ไม่ง่ายเลยนะคะทุกคน แต่เป็นชีวิตที่มีความสุขนะคะ ดู <laughs> ลูกสาว เดี๋ยวนะ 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 แม่ก็กลัวแม่ตกเหมือนกันนะคะ แม่ก็กลัวแม่ตก นี่นะคะทุกคน เราจะไปเอาน้ำนะคะ เราจะไปเอาน้ำ เรานั่งรถ นี่ นั่งรถไถมานะ นั่งรถไถน้อยมานะคะ รถไถนาเดินตามนะคะ เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ สะลี่ เออ เขาเอิ้นว่าสะลี่ว่าซั่นค่ะ นี่นะคะ โอ้ my god <laughs> แบบใด ประมาณนี้นะคะทุกคน เรากำลังจะเดินทางไปเอาน้ำนะคะ ไปเติมน้ำนะคะ น้ำหมดนะคะ น้ำหมดไปสองถังนะคะ เออ นี่ไง นี่หยังล่ะ <laughs> เออ ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ ไม่ง่ายเลยนะคะ เป็นชีวิตที่แบบว่าชาวสวนนะคะ ตั้งแต่อันเฮ็ดบักม่วงมากับหองก็มาราดสารนำเพิ่นครั้งแรกนี่นะคะทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู <laughs> หลายๆ คลิปนะคะทุกคน เดี๋ยวจะทำอัดให้ดูหลายๆ คลิปนะคะ นี่เลย นั่งสาลี่อ้อมสวนเลยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ โอเค